ตอนนี้นะคะ แฟนทางบ้านเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่น้ำจะขึ้นค่ะ ช่วงเช้าเป็นปกตินะคะ น้ำจะขึ้นนะคะ น้ำจะขึ้นมาหน่อยช่วงเย็นๆนะคะ ชิงช้าตรงนี้นะคะ เขามานั่งถ่ายภาพกันนะคะเขามีจุดถ่ายภาพเยอะค่ะ แล้วป้าเพชซี่ก็จะนั่นให้ดูนะคะ ป้าเพชซี่ก็จะ ถ่ายให้ดูช่วงเย็นค่ะ ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นเดี๋ยวป้าเพชซี่ให้ดูเนาะ ให้ดูน้ำช่วงนี้นะคะ น้ำจะขึ้นจะแตกต่างกับคลิปตอนที่เรามาแรกๆเนาะ เนี่ยค่ะหาดเขาจะลงไปถึงนู่นเลยนะคะ หาดจะลงไปตรงที่คนลอยน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะแฟนทางบ้านน้ำใสมาก เนี่ยไปจนถึงน้ำตรงนั้นค่ะ ตรงคนอยู่นะคะ อุ้ยไหนๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไหนๆมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำนะคะ หาดสวย แบบ ใสเห็นไหมคะ ใสเหมือนแก้วเลยค่ะ แฟนทางบ้าน เดี๋ยวป้าเพชซี่จะ อันนี้แสดงว่าช่วงพายุมาไอช่วงลมแรงๆนะคะที่ตอนเราอยู่เกาะช้างน่ะ คลื่นที่ว่าคลื่นแรงๆที่ว่าเป็นข่าว ที่ว่าพัด เซซิลี you remember number 11 อะไรที่บอกว่า extreme water อะที่ว่า money money restaurant gone อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ว่าอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ที่ว่าน้ำทะเลหนักๆนะคะ แฟนทางบ้านที่ว่าซัดหาดซัดอะไรนะโหเนี่ย กินมาขนาดนี้เลยอ่ะ เห็นรากต้นไม้เลยค่ะ เนี่ยที่ว่า money money resort gone น่ะ เพราะว่าคลื่นแบบว่าใหญ่เยอะมากลมแรงมากอะค่ะ ที่เขาบอกว่าทะเลพิโรธนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นผลพวงมาดูค่ะเซาะ เขาอีกหน่อยก็ต้องเอาดินมาถมค่ะ ทางรีสอร์ทค่ะ เนี่ยเดี๋ยวป้าเพชซี่พาดูน้ำนะคะ น้ำใสเหมือนแก้วเลย แฟนทางบ้านคือแก้วจริง ๆ หาทางลงไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้โหซัดดูค่ะราก you root root อะ root the tree เดีย เนี่ยค่ะรากต้นไม้ค่ะ เออพอน้ำมันซัดขึ้นมามันทำให้เราเห็น pattern ของรากต้นไม้ต้นนี้นะคะ ดูค่ะ เนี่ยรากของเขาค่ะแฟนทางบ้านนี่กินเนื้อที่มาขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห root เลยเนี่ย Why them root so เนอะ โอ้คุณคิดบอกว่านี่อาจจะมาถึงนี่เลยนะคะ อ๋อเนี่ย เดี๋ยวทางรีสอร์ทเดี๋ยวเขาก็ต้อง ต่อเติมนะคะ หลังอะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันกินต้นไม้เขาค่ะ ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็เกือบล้มเลยนะคะเนี่ยนิดเดียวเองค่ะเนี่ยต้องเอาดินมาถมเขาค่ะ อันนี้คลื่นก็ นิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่จะพาให้ดูค่ะว่าน้ำเป็นนั่นขนาดไหน หาทางลงไม่ได้ค่ะ มันต้องไปลงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ได้ไหม น่าจะลงตรงนี้ได้นะคะ จะพามาดูน้ำเดี๋ยวเย็นๆป้าเพชซี่ถึงจะ เย็นๆป้าเพชซี่ถึงจะอันนั้นค่ะ ถึงจะพาโอ้โหดูน้ำกับแฟนทางบ้านมันเหมือนแก้วค่ะมันใสมาก แล้วมันไม่ใช่ใสแค่จุดเดียวนะคะอุ้ยมันใสแบบไปนู่นค่ะครึ่งทะเลเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ป้าเพชซี่ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมาค่ะมันใสจริงๆค่ะแฟนทางบ้าน แบบสวยอะ เกาะกูดนี่เสน่ห์ของเขาคือ น้ำเขาสะอาดเป็นธรรมชาติค่ะ คือคุณได้กลิ่นธรรมชาตินะคะกลิ่นความสะอาดด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นไอ้นั่นไม้นะคะพวกรากไม้จุดนี้จะมีค่ะแต่เมื่อวานป้าเพชซี่ไปเล่นกับลุงคริสโซนนู้นค่ะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะคะแบบมีแต่ทรายกับ โอ้โหสวยลุงคริสบอกว่าเป็นทะเลตั้งแต่ไปเที่ยวมากับป้าเพชซี่เนี่ยเพิ่งเห็นน้ำทะเลใสแบบ เนี่ยค่ะก็คือที่เกาะกูดเนี่ยเขาให้เป็นแบบที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะแตกต่างกับซิมิลันหน่อยแต่ซิมิลัน มันจะสั้นนะคะแต่มันอันนี้มันใหญ่ค่ะมันเวิ้งใหญ่มากค่ะ แล้วพื้นที่มันกว้างคุ้มค่ะ คุ้มกับที่มาค่ะแฟนทางบ้านอันนี้น่าไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะแรดหรือเปล่านะเขาบอกว่าปะการังสวยเนี่ย แล้วแบบเห็นไหมคะมีเรือมา แต่ทางโรงแรมเราที่เราพักทางรีสอร์ทที่เราพักเขามีแคนูนนะคะเดี๋ยวป้าเพชซี่กับลุงคริสจะ เอาแคนูนค่ะไปค่ะเนี่ย เขามาดำปะการังดูปะการังกันค่ะ เนี่ยเขาบอกที่เกาะแรดนะคะเนี่ย น่าจะพานักท่องเที่ยวมา ที่และที่สองเสน่ห์ของเขาที่นี่คือคนไม่พลุกพล่านมันเป็นส่วนตัวเหมาะกับการมารีแลกซ์สมองจริงๆค่ะ และน้ำค่ะแฟนทางบ้าน เหมือนแก้วอ่ะ ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนที่ป้าเพชซี่ไปคุยกับร้านอาหารเขาบอกว่าโอ้โหเกาะกูดนะสวยน้ำทะเล สวยใส ใสจริงๆค่ะเหมือนแก้วอ่ะ เห็นไหมมองทะลุอ่ะนู่น ไปถึงนู่นนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆค่ะ บ่ายๆเย็นๆเนาะ ป้าเพชซี่จะพาลุยค่ะ ต้องหาอะไรมาเซฟกล้อง อันนี้น้ำมันยังขึ้นอยู่ค่ะมันยังไม่เห็นชายหาดกว้างมากค่ะ อันนี้ก็ ที่พักของเราก็ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยมันหลายห้องเหลือเกินเบย นะคะลุงคริสก็อยู่ตรงนั้นค่ะ ก็ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะคะแฟนทางบ้านก็น่าจะเย็นๆนะคะเดี๋ยวจะพาเดินลุย อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะมีแต่ คนที่พัก มีแต่คนที่พักในรีสอร์ทของเรานะคะ นี่ค่ะใช่หมดเลยเป็นรีสอร์ทที่สวยขึ้นใหม่ด้วยค่ะรีสอร์ทอันนี้มาใหม่นะเปิดเมื่อปีที่แล้วเขาบอกงี้นะคะ เพิ่งเปิดเห็นไหมคะนี่อาหารเช้ากันเสร็จเขาก็ มาเดินดูน้ำกันค่ะ มาเดินดูหาดกัน คุ้มค่ะ พักที่เนี่ย แบบไม่รู้จักอะไรเขาเลยนะคะ เพราะพี่ซี่ก็ book จากทาง booking.com นะคะ หรืออะไรเนี่ยแหละ มันคิด book นะคะ แต่เราดูด้วยกันนะคะ ป้าพี่ซี่นะคะเป็นคนชวนลุงคริสมา คือตอนนี้คนไทยเราจะมา เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมีข้อพิพาทกันอยู่เนาะ เราก็มาเที่ยวก่อน ก่อนอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเกิดเขาปิดไม่ให้มาอย่างเงี้ย โอ้โห ต้องมานะคะ คนไทยเราก็เลยมากันเยอะเนาะ ตอนนี้เรามาง่ายพื้นที่เรานะคะ เราก็ต้องมาเนาะ สวยค่ะ แฟนทางบ้านสวยมากเลย มันคงความเป็นธรรมชาติไว้นะคะ คุ้ม อันนี้พานักท่องเที่ยว ไม่รู้จักโรงแรมไหนนะคะ น่าจะพามาดำดูปะการังค่ะ เขาบอกว่าเนี่ย โรงแรมที่เนี่ย หาดที่เนี่ย สวย เพราะว่าหาดเขาสวยมากค่ะ มันมีโรงแรมอะไรนะที่ป้าเพชซี่คุยนะเขาบอกว่าโอ้โหอยู่บนเขาเลย และแพงมากเขาบอกพี่ฝรั่งอ่ะ คนเดนมาร์กเขามายืนคุยกับเราพอดีเจอเขาเมื่อคืน เขาบอกว่าฉันก็ไม่เข้าใจทำไมแพง อยู่บนยอดเขาอ่ะ จะลงทะเลนะก็ต้องเอารถกอล์ฟมาส่ง ลากกันลงมา แต่ถ้าเกิดฉันเลือกแล้วทีนี้เขาก็เลยย้ายเขาก็เลยมาพักที่นี่ แต่โรงแรมที่เราพักตอนนี้ดูเสียเดินลงหาดได้เลยทำไมฉันต้องไปเลือกจ่ายแพงอยู่บนยอดเขานู่นน่ะ คือมาเที่ยวทะเลอะค่ะเขาไม่ได้มาเที่ยวเขาเนาะ เราก็ต้องเขาก็ต้องหาโจทย์ที่เหมือนพวกป้าเพชซี่กับลุงคริสอะเรามาทะเลค่ะ เราก็ต้องเอาหน้าหาดใช่ไหมคะ จ่ายเพิ่ม1,000 2,000เพราะข้างหลังไปนี่ก็5,000กว่าบาทนะคะ อันนี้ข้างหน้าก็เกือบ7,000จ่ายเพิ่มนิดหน่อย ว่าเรามาทะเลเนาะเราก็ต้องใกล้ทะเลมากที่สุดแหละ ดูน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แฟนทางบ้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาลงค่ะ ลงไปกลางทะเลเลยค่ะ แล้วจะจริงอย่างที่ป้าเพชซี่บอกไหมนะคะโอ้โหน้ำอ่อนซ่อนดิ แก้วจริงๆค่ะ ใสเหลือเกินเบย เกาะช้างอายเลยค่ะ บอกเลยอ่ะเกาะช้างน้ำไม่ใสแบบนี้นะคะ คนละแบบเลยคนละเรื่องเลยนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจค่ะ มันอยู่กลางทะเลค่ะ แล้วมันไม่คนไม่เยอะ น้ำเสียไม่เยอะพูดง่ายๆค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีเรือ โอ้โห หน้าโรงแรมเรานี่ค่ะ เป็นที่ดำดูปะการังเลยนะคะ นี่ค่ะมีเรือมาอีกแล้วค่ะ แฟนทางบ้านมีเรือพา เนี่ยค่ะ เขาพา ลูกค้าเขาหรือว่าเหมาเรือนะคะ อันนี้นะคะแขกที่รีสอร์ทที่เราพักนะ ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะ อุ้ยนี่ค่ะ คุ้มค่ะแฟนทางบ้าน คือป้าเพชรซี่นั่งมาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงกับลุงคริสไม่อยากจะย้ายก้นเข้าห้องเลยค่ะ โอ้นี่มีสปีดโบ๊ทก็มา คือตรงนี้มันเป็นจุดที่เรือเข้ามาดูเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทขึ้นใหม่แล้วมันสวยมันเป็นหาดที่สวยมาก และตรงข้ามเรานี่ก็น่าจะเป็นเกาะแรดนะคะ เขามาดำดูปะการังกันค่ะ ลุงคริสบอกมี plan อยากจะไปพายแคนูน ทางโรงแรมเขาก็ให้แคนูนเราฟรีนะคะ พายไปเห็นไหมคะ เนี่ยเราไปได้ค่ะ เราพายแคนูนไปดำดูปะการังตรงนู้นได้เลย ไม่ต้องเช่าเรือเลยค่ะ ทางโรงแรมก็มีให้เราฟรีค่ะแคนูน บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ อยากจะอยู่สักเดือนเลยค่ะ ที่เนี่ย ลุงคริสบอกว่าเออเดี๋ยวฉันมารับแล้วกัน <laughs> I stay here one month ลุงคริสบอกว่าเออเดี๋ยว I มา take you later บรรยากาศดีค่ะแฟนทางบ้านแล้วมันคนไม่พลุกพล่านอ่ะ สวยแล้วอากาศแบบสะอาด หายใจเข้ามานี่รู้เลยว่าแบบ สะอาดมาก
UTM tags or UTM parameters allow you to understand
เรือมาอีกลำแล้วค่ะแฟนทางบ้าน ผ่านตรงนี้เยอะค่ะ เพราะว่าหาดตรงนี้สวยค่ะ ที่เราพักนี่ค่ะ เมื่อคืนนี้เขาก็มาตกปลากันค่ะ มีเรือมาตกปลาพานักท่องเที่ยวมาตกปลากันตรงนี้ค่ะ ตรงเกาะแรดนะคะ เจอเพื่อนโซดาค่ะ หน้าเหมือนเยอรมันเชฟเปิดค่ะ แต่ body ไทยค่ะ <laughs> body หมาไทย แต่หน้าเหมือนโซดา อุ้ยนางหุ่นดี jogging everyday หรือเปล่า body look firm มาก ดูนะคะแฟนทางบ้านหน้ารีสอร์ทเรานะคะ คือ beach มันสวยหาดมันสวยมากนะคะ ตอนนี้นะคะมีเขาเรียกเลยนะ นักท่องเที่ยวจากโรงแรมอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ จากโรงแรมอื่นนะคะเขาเอาเป้มาอะไรมาเขาก็มา relax ที่หาดของเราเขาเช่าเรือมาค่ะแฟนทางบ้าน อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นจากโรงแรมอื่นนะคะ แฟนทางบ้านเข้ามา relax ที่นี่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เรือเข้ามาจอดตรงนั้นค่ะ แฟนทางบ้าน เนี่ยตรงนั้นนะเมื่อกี้ก็ไปละลำหนึ่งเนี่ยค่ะเข้ามาจอดให้บางทีเขาเหมาเรือมาแบบว่ารอบเกาะ ทีเนี้ยพอเขาเห็นแบบว่าโอ้โหหาดตรงนี้สวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จอดกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวป้าเพชซี่นั่นให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจอดแล้วเขาก็ว่ายลงมาค่ะ เพราะว่า คือมันแค่หัวเข่าเองค่ะ คือตรงนี้เป็นหาดที่แบบว่าเดินได้ลงได้ลึกมากนะคะ เนี่ย เรือตรงนี้นะคะ แล้วก็ลำเมื่อกี้อีกลำหนึ่งไปแล้วนะคะ เนี่ย จากที่อื่นนะคะ จากโรงแรมอื่นเข้ามากันค่ะ แล้วก็อีกลำหนึ่งตรงนี้ค่ะอุ้ยนู่นสองสามลำนู่นค่ะ เนี่ยเขามาจอดตรงเนี้ย หลายลำมากค่ะ แล้วก็เข้าไป คือตรงนี้มันเหมือนกับว่าทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ หาดสวย น้ำใส และเนี่ยเห็นไหมสองสามลำก็จอดนี้เขาเนี่ยเขาก็มาลงที่หน้าหาดรีสอร์ทเราค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะปะการังก็ตรงนี้เพราะมันเป็นเกาะแรดค่ะ นี่เขามาดำดูปะการังกัน แล้วก็อาจจะมาพักกินข้าวที่โรงแรมของเราอะไรอย่างเงี้ย ที่รีสอร์ทที่เราพักอะเนี่ยค่ะ เนี่ยเกาะแรดข้างหน้าเรานี่ค่ะ ทางโรงแรมเราก็มีเรือนี่ค่ะ เรือแคนูนะคะเขาให้สำหรับ คนที่มาพักนะฟรีนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็กับลุงคริสเนี่ยอาจจะเย็นๆวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ เย็นๆไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะ เราจะพายไปที่เกาะแรดกันค่ะแฟนทางบ้าน แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอากล้องไปได้ไหมโทรศัพท์ได้ไหมนะคะเพราะเพซซี่ก็กลัวน้ำเข้าโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์อันนี้ซื้อมาค่อนข้างจะ ราคาก็คือแพงนะสำหรับป้าเพซซี่นะคะ ก็คือแพงก็เลยถนอมนางนิดนึงคือเวลาเดินอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะฮัลโหล คือเวลาเดินภาพมันไม่สั่นค่ะแฟนทางบ้านเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เรือเข้ามาจอดดูดำดูปะการังกันค่ะคือจุดนี้เลยค่ะ ตรงหน้ารีสอร์ทเราเลย คือหน้ารีสอร์ทเรานี่คือตอบทุกอย่างเลยค่ะ หาดสวยน้ำใส ไกลเกาะแรดค่ะดำดูปะการัง แล้วก็เนี่ยที่ เนี่ยที่อื่นนะเนี่ยก็มาที่นี่กัน เพราะว่านี่ไม่ใช่ผ้าโรงแรมเรานะคะ เป็นผ้าจากโรงแรมอื่นนะคะ เยอะค่ะ เพราะหาดมันสวยจริงๆค่ะแฟนทางบ้านเนี่ย
แล้วเราเป็นจุดเล็ก
หาดมันสวย น้ำมันใส ใครเห็นก็ต้องอยากมาไหว้ค่ะ แล้วมันไม่มีหินไม่มีอะไรเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมาก บรรยากาศดี เมื่อกี้ลุงคริสก็อยู่ เอาลุงคริสอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้ห้องเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ ใช่ ลุงคริสนะคะ นอน relax ลุงคริสบอก ป้าเพชรซี่ถามว่าถ้าเกิดมาคราวหน้า มาเกาะกูดคราวหน้าจะพักที่ไหนที่นี่ไหมหรือว่าเปลี่ยนที่ ลุงคริสบอกมันมีที่ไหน perfect กว่านี้ไหมนะคะ ดีมากค่ะ แฟนทางบ้านมันโออะ มาครั้งแรกก็ไม่ได้โรงแรมดีเลยอะได้รีสอร์ทดีเลยนะคะ ที่เดินๆนะคะ ส่วนใหญ่จะโรงแรมอื่นนะคะ ที่เข้ามากันนะคะ เนี่ย เพราะของเราจะเล่นกันตอนเช้า ส่วนใหญ่พวกเราจะที่พักที่เราจะเล่นกันตอนเย็นค่ะ แล้วก็มีน้ำล้างเท้าให้ด้วยนะคะ ทุกห้องเลยนะคะ ทุกห้องเลย เวลาเราแบบว่าเหยียบทรายเหยียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราจะเข้าห้องเห็นไหมคะก็จะมีสายน้ำล้างเท้าให้ก่อนเข้าไปในห้องนะคะ แฟนทางบ้าน เนี่ย มีสายน้ำให้แบบนี้ ก็กดล้าง เวลาแบบไปเล่นเหยียบทรายเข้ามาเนาะเราก็ไม่อยากให้ทรายเข้าห้องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำแรงดีมากบรรยากาศดีจริงๆค่ะ ได้รีสอร์ทดีค่ะ ได้รีสอร์ทดีไม่ต้องไปเช่าเรือไปหาหาดสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้คือจบ จบค่ะม้วนเดียวจบเลยมีหมดค่ะ หาดสวยน้ำใส คนที่พักโรงแรมอื่นก็มาที่นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะดำดูปะการังก็อยู่ตรงหน้าเรานี่ค่ะเกาะแรดอยู่ตรงหน้าเราเลย มีเรือแคนูนให้เราฟรีนะคะ นี่ค่ะ ฟรีไปบอกตรงเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ แล้วก็พายไป